ขอต้อนรับเลยครับ BENZKHAOKHWAN
สวัสดีค่ะ ดิส KKB เบนข้าวขวัญค่ะ
เออ <laughs> เออวันนี้เธอสวยเนาะ
โอ้ย
อุ้ยโทษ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 นี้
FJ โอเคปะคะ
ครับโอเคครับ <laughs> อย่าส่งมาแบบนี้สิครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มกันนะวันนี้เบนซ์เราจูนกันก่อน
โอเคโอเค โอเค
เราจูนกันก่อนนิดนึงว่าเราพูดคุยกันในฐานะ FJ แล้วก็ศิลปินนะครับ
โอเคค่ะ เราจะไม่ทะเลาะกัน โอเค
เขาฟังเสียงแบบนี้เขาจะไม่หลงได้ไงถูกต้องไหม
HOT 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 เนี่ย HOT deal เข้ามาแซงคิวคนรอจีบฉันได้เลย HOT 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 for you เธอน่าเอ็นดูไอเปิดทางลัดให้เลย
โอ้โห ฟังอย่างนี้ใครจะไม่หลงครับ คนเรียกเธอว่าพี่คนสวยกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ถูกต้อง
จากเพลงคิดดีไม่ได้ <laughs> วันนี้พูดผิดทั้งวันเลยอ่ะ
FJ <laughs> ใจเย็นๆค่ะ
โอ้ย เห็นตลอด เพราะว่าแอบส่องอยู่ตลอดนะครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ขอโทษครับขอโทษทาง QWINLABEL นะครับ ขอโทษทางค่ายด้วยนะครับ ขอโทษที่มันอดไม่ได้จริงๆ มันหัวใจมันสั่งให้พูดครับผม ขอโทษครับ สติเริ่มหลุดลอย
เข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจ
นิดนึง เพราะว่าวันนี้เธอสวยมาก
หยุด ช่วยด้วยค่ะ โอเคค่ะ ถ้า FJ ไม่มีสติเดี๋ยว
โอเค
BENZKHAOKHWAN จะเป็น FJ ข้าวขวัญเองนะคะวันนี้
on FJ on FJ อ่ะ
อืมพี่บีค่ะหนูหิวข้าว